ได้ข่าวว่า เอ็ม แปดสิบเอ็ด เปิดทดลองใช้ทางฟรีตลอดสาย สิบสาม วัน ช่วงการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ ขณะนี้มอเตอร์เวย์หมายเลข แปดสิบเอ็ด บางใหญ่กาญจนบุรี เปิดให้ทดลองวิ่งฟรีตลอดสาย เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง เก้า กันยายนนี้ ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี เอ็ม แปดสิบเอ็ด เปิดให้วิ่งฟรีตลอดสายตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ไปจนถึง เก้าโมงเช้าของวันพุธที่ สิบ กันยายนนี้ โดยเปิดให้เข้าออก เจ็ด ด่านคือ ด่านบางใหญ่ ด่านนครชัยศรี ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านท่ามะกา ด่านท่าม่วง และด่านกาญจนบุรี โดยยกเว้นเฉพาะด่านศีรษะทองที่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ใช้บริการนะครับ
สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง